สบายดีพี่น้อง อ้ายน้องหมดทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ข้อยอยากมาเว้าเรื่องแผ่นดินไหวอยู่ Wichita Kansas เด้อ เมื่อวานนี้สั่นดิดัดดิดัดอยู่ หกเทื่อเจ็ดเทื่อ ข้อยจนย้าน อืม มื้อวานนี้ อั่น อันน่ะแผ่นดินไหวนะ คันว่ายืนอยู่ ยืนหลิ้นอยู่ ยืนอุ้มลูกอยู่ก็ยังรู้สึกถึงแผ่นดินไหว ยึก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  เรือนก็เสียงโครบขบเขบ อั่น คันเป็นจั่งซี้เนาะบ่เป็นตาซื้อเดะเนาะเรือนดิน อันนี้หั้นเรือนพวกข้อยนี่มันยังว่ามันบ่ได้แม่นเรือนดิน คันเรือนดินนี่มันเป็นตาสิแบบ เป็นตาสิแตกสิแยะแหน่หั้นนะ โอ๊ย มี อั่น แม่นความจริงใดพี่น้องเอ้ย บ่ได้เว้าเล่นใด แล้วข้อยเลยเข้าเบิ่งข่าว เข้าเบิ่งข่าวเด้อ ข้อยสิให้เบิ่งนำ ย้านบ่เชื่อก็มานี่นะ นี่ พี่น้อง ข้อมูลที่ว่า อั่นน่ะ ข้อยเข้าเบิ่งเนาะ หลังจากที่ข้อยรู้สึกว่ามันเป็นแบบนั้นหั้นนะ มันเป็นแผ่นดินไหวแท้บ่นะ มันเป็นยึกยักยึกยัก ข้อยเข้าเบิ่ง ก็ว่าแผ่นดินไหวแท้เนาะอันนี้ ข้อยก็บ่ได้ ข้อยแฮ่งบ่ได้เก่งอังกฤษดอกพี่น้อง แต่ว่าข้อยพอเข้าใจเล็กๆน้อยๆหนึ่ง <laughs> บ่เท่าพวกเจ้าซ้ำ นี่ ข้อยสิก๊อบปี้ไปแปลเอาเด้อพี่น้อง เพราะว่าข้อยบ่ ข้อยบ่เก่งอังกฤษ ข้อยบ่อยากแปลมั่ว นี่ แปลออกมาว่า อั่น การสำรวจทาง อันน่ะ ธรณีวิทยาเนาะของสหรัฐอเมริกา ได้รายงานว่าแผ่นดินไหวครั้งที่หกในวิจิตาเมื่อวันเสาร์ ล่าสุดคือขนาด สองจุดเก้า สองจุดเก้า ริกเตอร์ เวลา แปดโมงครึ่ง โดยมีศูนย์กลางอยู่ทางตะเวนออกเฉียงใต้ และก็เส้นล็อก แผ่นดินไหว แผ่นดินไหวที่ได้รับรายงานทั้งหกแห่งอยู่ทางตะวันออกของวิจิตา มีขนาดตั้งแต่ สองจุดห้า หา สามจุดห้า ริกเตอร์ รู้สึกได้ถึงการสั่นสะเทือนได้พี่น้องเอ้ย สั่นดืดดัดดืดดัด โอ้ ข้อยตกใจ เว้ามาแล้วคิดมาแล้วก็ยังอั่นใจหาย เห็นได้เห็นบ่พี่น้อง หลายกว่าสองร้อยคนที่เขา report เรื่องแผ่นดินไหวนี่นะ บ่เพียงแต่ในวิชิตาใด อยู่เท็กซัสก็มี เทนเนสซี เทนเนสซีก็มี ไอโอวาก็มี ที่เขาเจ้า อืม อัน รู้ถึงว่าน่ะการสั่นสะเทือนของมันมันนั่นนะ ของแผ่นดินไหวนะ บ่แม่นแต่ในวิชิตาเด้ แต่บัดนี้บ้านพวกเจ้าเมืองพวกเจ้าได้เป็นคือกันบ่ คันว่าเป็นบ่เป็นก็คอมเมนต์ให้ข้อยรู้นำแหน่เด้อพี่น้อง เด้บางเดือนหลังนี่ก็เป็นนี่ เดือนหลังนี่ก็มีนี่ บางเดือนหลังนี่ก็เป็น อยู่เส้นกรีนวิชกับเส้น เค เก้าสิบหก แล้วก็เส้นสิบสามคือเก่า สามจุดเจ็ดพุ่นน่ะ เมื่อวันเสาร์คือกัน ก็ตามนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ข่าวหั้นนะ ที่อยากให้รู้นำหั้นนะ ที่ว่าเรื่องแผ่นดินไหวนะ และข้อยก็อยากรู้ว่าในแต่ละบ่อน ข้อยก็อยากรู้ว่าในแต่ละบ่อนในอเมริกานี่หั้นนะ ก็เป็นคือกันบ่ อยู่บ้านพวกเจ้าก็เป็นบ่นะ คันว่าจั่งใดก็บอกแหน่เด้อ